จำไว้นะนุช ความสุขมันไม่ได้ต้องการอะไรยิ่งใหญ่เลย เราแค่นอนอาบแดดอุ่นๆ ที่แสงส่องถึงพอดี มันก็เหมือนโลกหยุดหมุน ทุกอย่างก็สงบและเพลินดี นี่แหละนะ น้อยแต่มาก่อ ใครจะคิดว่าความสุขจะซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆ แบบนี้ ลองใช้ใจสัมผัสดู เรารับรองว่านุชจะเจอมุมสุขที่แท้จริงเอง จำไว้นะนุช การพักไม่ได้หมายความว่านุชขี้เกียจนะ แต่จริงๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ของนักล่า เหมือนเราเวลาล่าสัตว์ เราต้องมีช่วงเวลาพัก เพื่อเก็บแรงและวางแผนก่อนก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่ เพราะถ้าไม่พัก เราจะหมดแรงก่อนถึงสิ่งที่ต้องการนะ ดังนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะหยุดพัก เพราะนั่นคือก้าวสำคัญของการล่าความสำเร็จของเราเอง จำไว้นะนุช แค่เดินผ่านไปแบบไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ เราไม่ต้องพยายามมาก แค่ก้าวเท้าแบบมั่นใจ ไม่ต้องรีบร้อน แต่ก็ไม่ช้าเกินไป ให้มันพอดีพอดี แบบนี้แหละ เสน่ห์มันจะเกิดเอง คนจะสังเกตได้โดยไม่ต้องทำอะไรเยอะ ความสวยมันอยู่ที่ความเป็นธรรมชาติของเรา ถ้ารู้จักใช้ความเรียบง่ายนี่แหละ คือสุดยอด จำไว้นะนุช อย่าไปเครียดเรื่องพรุ่งนี้เลย วันนี้ยังไม่ได้กินปลาทูตัวนั้นที่ใจอยากกินเลยนะ บางทีเราก็ลืมไปว่าเรื่องเล็กเรื่องเล็กที่ทำให้เรายิ้มได้ มันสำคัญกว่าความกังวลที่ยังไม่เกิดขึ้นอีกนะ รู้ไหม ใจเราเหมือนปลาทูตัวน้อยนี่แหละ ต้องให้อาหารมันด้วยความสุขทุกวัน ถึงพรุ่งนี้จะยังไม่มา แต่วันนี้เราต้องใช้ให้เต็มที่ จำไว้นะนุช อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครเลย เราเป็นแมว เรามีวิถีของเราเอง แมวไม่อยากเป็นหมา แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนใครล่ะ อยู่กับตัวเองแบบแมวแมวดีกว่า สบายใจสุด จำไว้นะนุช ถ้ายังไม่ยืดตัวตอนเช้า แปลว่ายังไม่ได้ปลุกจิตใจตัวเองเลยนะ การยืดตัวมันไม่ใช่แค่กายที่ได้ขยับ แต่ใจมันก็พร้อมเปิดรับสิ่งดีๆ โลกนี้ก็จะดูใจดีกว่าเดิมทันที ลองดูสิ แล้วจะรู้ว่าแค่ยืดตัวแค่นี้ วันของนุชก็เปลี่ยนแล้วจริง จำไว้นะนุช ปัญหาเนี่ย มันมีไว้จ้อง ไม่ได้มีไว้กังวล นึกออกไหม เหมือนเวลาจ้องหนูนี่แหละ เราไม่ได้กลัว แค่จับจ้องดูวิธีแก้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะทำให้ดีขึ้น เพราะจริงๆ แล้วทุกปัญหาคือโอกาสให้เราโตขึ้น อย่าปล่อยให้มันมากวนใจ จ้องมันไปเลย แล้วเดินหน้าต่อ จำไว้นะนุช อยากได้ความรักแบบจริงใจ เริ่มจากเลียใจตัวเองให้ฟูก่อนเลยนะ รู้ไหม ใจเราต้องนุ่มเหมือนหมอนขนเป็ด ไม่ใช่แข็งชะมัดจนคนอื่นต้องเจ็บเมื่อเข้าใกล้ คนรักดีๆ จะหาเจอได้ก็ต่อเมื่อใจเราพร้อมเปิดให้ตัวเองรักตัวเองก่อน แล้วใครจะไม่รักนุชล่ะ จำไว้นะ เราแมวโค้ชบอกจริง จำไว้นะนุช วันไหนที่นุชเริ่มอยู่ไม่สบายใจ ก็อย่าไปฝืนทำตัวให้ใครชอบเลย อยู่เพื่อให้ตัวเองสบายใจดีที่สุด จะได้ไม่เหนื่อย ไม่ต้องแคร์คนที่เขาไม่ได้จริงใจกับเราอยู่ง่ายๆ แบบนี้แหละ ชีวิตจะได้มีความสุขจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำดีเพราะกลัวใครไม่ชอบ เราเชื่อว่านุชทำได้ แล้วจะรักชีวิตตัวเองมากขึ้นแน่นอน จำไว้นะนุช ถ้าวันไหนรู้สึกเหมือนทุกอย่างพังไปหมด แค่กลิ้งตัวหนึ่งรอบ เหมือนแมวทำเวลาเจ็บตัว แล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเละเทะ เพราะความผิดพลาดมันแค่สเต็ปแรกของความสำเร็จ อย่าลืมว่าเริ่มใหม่ได้เสมอ แล้วนุชจะแข็งแรงขึ้นแน่นอน